สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์คืนวันที่ 26 คลิปนี้ก็จะไปออกอากาศวันที่ 27 ค่ะ ให้ FC ได้ชมได้ฟังกันเด้อค่ะ พอดีอาจารย์เพิ่นว่างช่วงนี้ค่ะ อาจารย์ต้อยเป็นเลขความฝันเด้อค่ะท่านผู้ชม เป็นเลขความฝันค่ะ เพิ่นก็ได้โทรหาน้ำเชียร์ เพิ่นว่า ฝันดีคักน้ำเชียร์เอ้ย งวดนี้เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ เอาลงให้ FC ได้ฟังแหน่ค่ะ เว้าถึงอาจารย์ต้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเป็นอาจารย์ที่ว่าฝันแม่นอยู่เด้ค่ะ ที่น้ำเชียร์เคยย้ำเคยเว้าให้ FC ฟังมาทุกคลิปค่ะ ฝันแม่นอยู่ค่ะ ค่ะ คันเลขตัวใดที่เพิ่นเว้าแบบบ่อยๆ จั่งซี้ค่ะ ส่วนตัวที่เพิ่นอยู่กับน้ำเชียร์ตลอดเนาะค่ะ มักสิเข้าเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มักจะเข้าค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นเลขฝันเด้อค่ะ ขอบคุณแนวทางของอาจารย์เด้อค่ะ ที่เพิ่นมอบให้ค่ะ มอบให้น้ำเชียร์ส่งให้พี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ ไปรับชมรับฟังอาจารย์กันเลยเด้อค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ เสียงหวานแท้เนาะค่ะ อาจารย์กินข้าวแล้วบ่ค่ะ
กินแล้ว
ค่ะ อันเป็นจั่งใด ฝนห่างแน่บ่ค่ะอยู่พุ้น
ฝนตกซุมื้อเด้ น้ำเชียร์
มื้อนี้น้ำเชียร์บ่มีเด้อค่ะอาจารย์
ตกซุมื้อ ได้ปลาก็เลยไปหาเบิ่งปลา
ค่ะ
มาเฮ็ดกับข้าวแลง
โอ้ กินปลาค่ะ
กินแต่ปลานี่ล่ะ
กินปลาสุขภาพดีเด้ค่ะอาจารย์
แม่น สุขภาพดี
ค่ะ อาจารย์ บาดนี้
ครับ
ก่อนคลิปนี้เป็นเลขฝันเนาะอาจารย์
เป็นเลขฝันน้ำเชียร์ น้ำเชียร์
ค่ะ
ฝากขอบคุณแน่
อันใดอีกคะอาจารย์
เพิ่นฝากรังหยังคือรังไก่ เอ้ย รังนกบ่
โอ้ย รังไก่
รังนกเนาะ
ค่ะ
รังนกกะ โอ้ย แซ่บแซ่บน้ำเชียร์
กับอันโสมเนาะอาจารย์
กะโสมเพิ่นส่งมาให้
ค่ะ
แซ่บแซ่บ คันสิว่าส่งมาอีกก็บ่คือเนาะ
โอ้ย อาจารย์
แซ่บอีหลี ขอบคุณแม่ FC เด้อ ขอบคุณ
ค่ะ
หลายๆ
ค่ะ
งวดนี้ให้เพิ่นรวยๆ อีกเพิ่นสิได้ส่งมาให้อาจารย์อีก
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าน้ำเชียร์ก็ได้กินนำอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ แซ่บแซ่บของเราตัวทั้งรังนกทั้งโสมเนาะ
แซ่บอีหลีเนาะอาจารย์ สำหรับบ่เคยได้กินค่ะท่านผู้ชม
สาธุให้เราร่ำๆ รวยๆ เนาะ
ค่ะ กับ FC ทุกท่านเนาะอาจารย์ โอ้ ค่ะ
FC ทุกท่านที่เพิ่นซอยมา
ค่ะ
ก็งวดนี้ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยอีก
ค่ะ
เป็น 10 เท่า 100 เท่าน้ำเชียร์
ค่ะ
แม่น
อาจารย์ บัดนี้ FC ถามว่าตะกรุดหมดแล้วบ่
ตะกรุดบ่ ตะกรุดหมดเลยน้ำเชีย
ค่ะ
เหลือมีดตัดหวายน้อยๆ
ค่ะ
ผู้ใดทันก็ถือว่าเป็นบุญบารมีเนาะ
ค่ะ
ก็ไล่ตอบตามคิว
ค่ะ
ไล่ตอบตามคิว ถ้าเจ้าทักมาช้า ก็คิวอยู่ข้างบนก็อาจสิบ่ทัน
ค่ะ
ถ้าเพิ่นทักมาก่อน เพิ่นก็ท่ามื้อสองมื้อ เดี๋ยวแอดมินน้ำเชียร์ตอบไปก็สิทัน ก็สิได้
ค่ะ
แม่น ก็ลองถามน้ำเชียร์เบิ่งเนาะ
ค่ะ
บาดนี้ก็มีคนต้องการหลายแฮง
แต่ว่าถ้าบ่ได้ก็คือบ่ได้เนาะอาจารย์
บ่ได้ก็คือบ่ได้
ค่ะ
เดี๋ยว บ่ได้ก็คือบ่ได้ เพราะมันหมดแล้ว เดี๋ยวมาแต่ไสแม่นบ่น้ำเชียร์
ตี 1 ทุกมื้อเลย ตั้งแต่ซอยอาจารย์มานี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ก็
ตี 1 ตี 2 ซุมื้อเลย บ่ได้หลับได้นอนคือกัน
โอ้ ค่ะท่านผู้ชม
น้ำเชียร์เพิ่นก็สู้คักคือกันนะ FC ก็มาเชียร์นำเนาะ
ค่ะ ก็บ่เคยเห็นเนาะอาจารย์ เพิ่นก็
แม่น
ฮักอาจารย์ต้อยเนาะ แนวเพิ่นได้โชคได้ลาภนำเนาะ
โอ้ย เพิ่นบางคนได้หลาย น้ำเชียร์โทรมาคือกันดีใจ
ค่ะ
ก็นำ อันเนาะ ก็น้ำเชียร์เพิ่นก็บอกให้ฟังเนาะ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
FC เพิ่นดีใจ แม่ๆ พ่อๆ เพิ่น ถือว่าซอยเพิ่นได้หลายอยู่ดอกเนาะ
อาจารย์เพิ่นก็ว่าอยู่ค่ะท่านผู้ชม บอกกับน้ำเชียร์หลังไมค์ว่า เฮาก็เฮ็ดให้ FC ได้มีหลายคนอยู่เนาะอาจารย์
ครับ แม่น ได้กินได้ใช้อยู่
ค่ะ พอได้ไข่อยู่ดีค่ะ
พอได้ไข่อยู่
ค่ะ
บาดนี้ น้ำเชียร์
ค่ะ
อาจารย์ต้อยฝันย้ำเลยเด้
ฝันเด้อค่ะท่านผู้ชม บาดนี้มา
ฝัน ค่ะ ฝันเด้อ
ฟังดีๆ เด้อค่ะบาดนี้
ลอยลงมาเวินเวินเวิน เป็นผู้หญิงใส่สไบ
ค่ะ
ใส่สไบสีทองลอยลงมา คือข้างระฆังนี่ล่ะ
ค่ะ
95 95 เพิ่นว่า บัดผมสิไป อาจารย์ต้อย มี 9 มี 5 ในฝันเด้อ นี่ฝันเด้อ
ค่ะ
เพิ่นว่าจั่งซี้ ผมก็เลยปากคนมักถามก็เลยว่า เน้นตัวใด 59 เพิ่นว่า บัดแนมขึ้นไปแดงจึ่งคึ่งอยู่ฝ่ามือ โชว์ฝ่ามือเลย 5 นิ้ว เอาฝ่ามือลงมาจั่งซี้ คือเขาบ่ลงมาเหยียบดินให้เฮาเห็น เพราะว่าเขาสูง เขาสูงกว่า ก็เหมือนนางฟ้าเทวดาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นสิลอยอยู่สูง สูงส่ำหลังคาระฆัง เอามือแนมลงจั่งซี้ มือย่างใหญ่เลย เห็นเลขเนี่ยแดงจึ่งคึ่ง 5995 ในกลางฝ่ามือ แล้วมือ 5 นิ้วก็เหมือนเฮาอ้ามือจั่งซี้นะน้ำเชียร์
ค่ะ
บาดนี้เห็นอย่างคักเลย ในความฝัน
โอ้ แต่มันความฝันคือไปคนละอันนั้นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นก็ทำในฝันมาจั่งซี้ แต่ว่าอาจสิมาล่างก็ได้ มาบนก็ได้ อาจสิมาสี่คู่มหัศจรรย์ของเฮาก็ได้ หรือก็ โอ้ แต่ว่างวดนี้ก็มักความฝันเด้
น่ะ
เพราะว่ามาฝันสองคืนติดเลยแหม
แม่นอยู่อาจารย์ งวดแรกก็ปล่อยออก คลิปแรกก็ปล่อยออกไปแล้ว
มาฝันสองเทื่อติดเลย มีไก่อยู่ซ้าย
ค่ะ
ห้าตัว อยู่ขวาหกตัว ไก่ก็ตีหยัง
เอฟซีตีไก่อยู่ซ้ายกับไก่อยู่ขวา ไก่ก็เก้า อาจารย์ว่าไก่ข้างซ้ายหรือข้างขวาบุมีห้าตัว ไก่ข้างนั้นมีหกตัว เพิ่นตีเป็น 596 แม่อาจารย์
บ้านนี้นำเชียร์เพิ่นตีจั่งซั้นเนาะ
ค่ะ
แต่มาฝันย้ำอีก ย้านเฮาบ่ได้
ค่ะ
หรือว่าสี่คู่สิเป็นเทิง หรือสิเป็นล่าง แต่ว่าตัวนี้ก็มีสิทธิ์ แต่มันฝันสองคืนติดเด้
ค่ะ
บาดนี้ลอยลงมาเลย คือนางฟ้านี่ งามงาม ผิวพรรณเพิ่น ใส่สไบงาม ข้างล่างเหลื่อมสีบรอนซ์เหลื่อมมับมับ เพิ่นมาอ้านิ้ว อาจารย์เพิ่นมาคุยนำบ่ถึง 10 คำดอก บาดนี้ผมก็ถามไปว่าเน้นแบบคล้ายๆ ว่าเน้นตัวใดจั่งซี้นะ
ค่ะ
ตัวใดสิออกแท้ เพิ่นว่า 59 เพิ่นว่า
อาจารย์ นำเชียร์ขออนุญาตถาม ผู้หญิงแม่นบ่อาจารย์
ผู้หญิง ผู้หญิง ตีเอาเด้อ
เฒ่าหรือว่าวัยขนาด
สาวๆ เลย จักประมาณ เป็นนาง มันคือนางฟ้านางหยังเลย อายุยังส่ำน้อยอยู่ 20 ต้นๆ นี่ ผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยงามแฮง แต่ลอยอยู่บนหลังคาระฆังเลย บ่ลงมาฮอดข้างล่าง แต่ว่าย้านเฮาบ่ได้ก็อ้ามือออกจั่งซี้ ยื่นมือไปข้างหน้า เฮาก็เห็นแนมมือเห็นเพิ่นเป็นห้านิ้ว
ค่ะ
บาดนี้ เลขอยู่กลางมือแดงจึ่งคึ่งเลย 59 บาดนี้ <laughs> เอาละเด้อว่า มาฝันจั่งซี้ คือไกลๆ แน่จากเลขสี่คู่แท้น้อ บาดนี้ก็เลยว่า พอสิไปอีก อย่าลืมนะ 5995 เพิ่นว่า แนมขึ้นไปแฮงแดงจึ่งคึ่งตัวบักใหญ่เลยบาดนี้
โอ้
ใหญ่ส่ำ ใหญ่กว่าเก่าส่ำจานส่ำหยังไปเลยนะ
ค่ะ
เขาเฮ็ดให้เห็น บาดนี้ก็เลยมาเว้าสู่นำเชียร์เพื่อเอฟซีเพิ่นมัก แม่น เพื่อเพิ่นมักก็ดีอยู่ที่มาทางเก้า
ดีอยู่อาจารย์ แม่น แต่ว่า อันนำเชียร์ขอเว้ากับอาจารย์สู่เอฟซีฟังแหน่เด้อค่ะบัดนี้
ครับ
ว่างหั้นเพิ่นก็ฝันว่างูสามตัวอยู่เทิงหอระฆัง งูก็เป็นสามอยู่แล้ว งูเป็นหกกับเป็นเจ็ดเนาะอาจารย์
ครับ
รู้กันอยู่แล้ว บาดนี้อาจารย์มาฝันว่าผู้หญิง
ครับ
อันเพิ่นแบมือออก ยกมือข้างเดียวแม่นบ่อาจารย์
เพิ่นยกมือข้างเดียวข้างซ้าย
549 บ่อาจารย์
อาจสิมีสิทธิ์เด้
459 จั่งซี้แหมค่ะ
แม่น ผมก็ตีบ่เป็นเนาะ
594
แต่ว่ามือนี่ห้านิ้วเห็นชัด ข้างในใจกลางมือแดงจึ่งคึ่ง 5995 ย้านแต่บ่ได้บอกสองเทื่อสามเทื่อ
ค่ะ
เออ บัดแนมก่อนสิกลับ บ่แนมขึ้นไปหายแล้ว
ค่ะ
ผู้หญิงผู้นี้เพิ่นคือนางฟ้าเลย ใส่ชฎา ใส่มีแต่ทองเหลื่อมมับมับมับ เว้าก็คือเว้าม่วนคัก คนเว้าม่วน เท้านี่ลอยเหนือเลย เพิ่นคือสิมาให้ร่ำให้รวยคักบ่วะ เคยฝันจั่งซี้เทื่อหนึ่งในน้ำเชีย
ดีบ่อาจารย์
โอ้โห งวดนั้นได้เงินก็ส่ำกับเข่งปลานิลพู้นแหล้ว
โอ้โห ใหญ่อยู่เด้อาจารย์ <laughs> พุ้นน่ะ โอ้ย เสียงหัว
ถือว่าฝันดี
ค่ะ
แม่น ก็เลยว่า โอ้ย น้ำเชียมันอดรนทนบ่ไหวเด้นี่วะ
เพิ่นมาแต่มื้อคืนพุ้นค่ะ น้ำเชียคาตอบไลน์เทิงยากอยู่ค่ะ
แม่น ก็เลยอยากสิเนาะ บอกให้ FC เพิ่นฮู้ เพิ่นตีเนาะ
เอ๊ะ อาจารย์
ครับ
น้ำเชีย อาจารย์ว่าตอนนั้นเป็นผู้เฒ่าผู้ชาย
ครับ
ใส่ชุดขาวสีเขียวบ่ฮืออาจารย์ ที่บอกว่าเลขออก 94 เลขออก 64 นั่นแหมอาจารย์
ครับ
เอ้า จั่งใดก็คอมเมนต์บอกกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ทวนย้อนเบิ่งเพิ่นฝันจั่งใดค่ะ แล้วก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อค่ะ
บาดนี้น้ำเชีย
ค่ะ
มาคล้ายๆว่าขี่รถมาเนาะ
ค่ะ
ขี่รถมาก็มา <coughs> คล้ายๆว่ารถมันเบรกตัดหน้ามอเตอร์ไซค์นั่นนะ
ค่ะ
เบรกตัดหน้า
ฝันบ่นี่ค่ะ
บ่ บ่ อันนี้คือเขาตอนกลับมา
เรื่องจริง อ๋อ
เรื่องจริงตัวเนี้ย
ค่ะ
ขี่รถมาดีๆ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ตัดหน้ามาก็มา อาจารย์ต้อยเบรกแจ๊ะตำทะเบียนเนาะ
เอ้า
มอเตอร์ไซค์ก็ฟงโด่งโลด
อุ้ย
ไปลงเบิ่งทะเบียน 5959
เขาเป็นหยังบ่ล่ะอาจารย์
เขาบ่เป็นหยังดอก ถลอกน้อยๆ นิดๆ เขาก็ว่าบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับว่า
ค่ะ
เพิ่นลงไปก็ว่าสิพาเพิ่นไปโรงพยาบาลนั่นละ
ค่ะ
ก็บาดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นผิดเอง เพิ่นแทรกมาบ่ได้เบิ่ง
ค่ะ
แต่ว่าทะเบียน 5959 เลยนะ
แต่ว่า
มอเตอร์ไซค์นั่นน่ะ
อาจารย์กับเขาก็บ่เป็นหยังแม่นบ่
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
รถเป็นจั่งใดบ่ล่ะอาจารย์
รถก็ขูดๆ น้อยๆ หนึ่ง บ่เป็นหยังดอก
ค่ะ
บาดนี้ทะเบียนรถอาจารย์ต้อย 49
4 โอ้ 49
49 ไปตำ 59 ก็ยังว่าอยู่ เพิ่นคือสิเตือนคักเตือนแน่แต่ยังว่า
เอ้า คันว่าจั่งเก่า 49 ไปตาม 59 บาดนี้ผู้อัดคลิปอยู่นี่ ป้ายทะเบียนรถก็ 459 คือกันเด้อาจารย์ บาดนี้
เนาะ
นั่น บาดนี้
ยังว่าอยู่ เข้ากันได้อยู่งวดนี้
ค่ะ
เก้าก็เก้างวดนี้อยู่ พอนนทบุรีเพิ่นก็ยังฮู้ เพิ่นก็ว่าอยู่
ค่ะ
ของอาจารย์ต้อย
ค่ะ
ก็ถือว่าผมก็ว่าโอเคแล้วล่ะ ผมว่าจั่งซี้
แต่ว่าใกล้มื้อจะย้ำให้ FC อีกเด้อาจารย์
ใกล้มื้อสิไปจุดธูปเด้
โอ้ นั่น รอธูปอีกเด้ค่ะท่านผู้ชม
รอธูปไปจุด แต่ว่าต้องไปก่อนมื้อ แล้วบาดนี้ก็ไปยามกลางคืนนะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ฝนหลายโพด
ค่ะ
แม่น เดี๋ยวมื้อนั้นสิขอให้ฝนบ่ตกไปจุดธูปแน่
แต่ว่าอาจารย์ หอระฆังจักลูกหื้อค่ะ
ระฆังนี่สาม ฆ้องหนึ่ง กองใหญ่นะ ระฆังสอง สอง เฮ็ดไว้สามชั้น ฆ้องหนึ่ง คือกองใหญ่นะ
ค่ะ
เอาเฮ็ดเป็นกองนำ ทีแรกสิเอาระฆังสามลูก มันก็สิหลายลูกโพด
ค่ะ
มันค่อนข้างที่ว่าเนาะ ราคาเพิ่นสูง บัดนี้ก็เอาเป็นกอง
เป็นกอง
กองนำ กองใหญ่เลย
โอ้ กอง
แม่น ค่ะ กองใหญ่นำ ข้างล่างนำ จั่งสิครบกัน จั่งซั้นล่ะ พระอาจารย์ใหญ่เพิ่นบอกจั่งซั้น
ค่ะ
คันสิเอาระฆังสามลูกก็มีแต่ระฆังโพด
เนาะอาจารย์
แม่น ลูกหนึ่งมันก็เนาะ ยังว่าล่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าสิเอาสองลูก
เอาค่ะท่านผู้ชม ตะกรุดหมดแล้วบาดนี้ เหลือแต่
ครับ
มีดตัดหวายค่ะ
น้ำเชียร์
ค่ะ
ฝากแน่
ค่ะ
ผู้ใดที่ได้ไปเด้อ
ค่ะ
ถือว่ามีบุญ น้ำเชียร์
ค่ะ
ผู้บ่ได้เนาะ ก็ถือว่าเนาะ
ค่ะ
ของก็หมด ก็สิเฮ็ดจั่งใด ก็มีมาเท่าใดก็บ่พอเนาะ
ค่ะ
แม่น ก็ของหมดเนาะ เพราะว่าก็ขอโทษ
แม่น
FC เพิ่นนำเนาะ
แม่นอยู่อาจารย์
จิตใจเพิ่นก็อยากได้เนาะ พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นเนาะ
ค่ะ
แต่มันหมดก็บ่เป็นหยัง ก็ถือ
เมื่อย เนาะ เมื่อยเลยอาจารย์
ก็ถือว่า จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็อยากให้ได้สุคนอยู่ดอก
เอาจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม เอาให้ถืกนำอาจารย์นี่ สามโต สองโตนี่ค่ะ
ครับ
ทุกๆ งวดเรื่อยๆ ไปเนาะอาจารย์
อาจารย์สิให้เป็นรางวัลก็คือถืกสองโตแน่ สามโตแน่
ค่ะ
บนแน่ ล่างแน่ อยู่จั่งซี้ล่ะเนาะ
คันมีพลาดแน่ก็อย่าว่ากันค่ะ
แม่น ทุกอย่างก็เป็นแนวทางเนาะ น้ำเชียร์เนาะ
แม่นอยู่อาจารย์
ก็อยากให้เผื่อใจนำแน่ คือแรกๆ น้ำเชียร์ว่านั่นล่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้ FC เพิ่นเผื่อใจนำแน่
ค่ะ
ทุกอย่างก็เป็นแนวทาง ได้แนวทางดีๆ มาก็มาแบ่งปันเนาะ
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะครับ
เอา ถ้าอาจารย์ไปจุดธูปอีกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ ถ้าเดี๋ยวผมไปจุดธูป
เนาะ ที่เด็ดเด้ออาจารย์นะคะ
ครับ
อาจารย์สันคันว่าสามโตคันร่วมกันสิใส่ว่าจั่งใดอาจารย์
เอาเป็นเนาะน้ำเชี่ย
ค่ะ
459
อันที่ว่ามอเตอร์ไซค์กับของอาจารย์
แม่นแม่นมันสมพงษ์กันหมดเลยเนาะ
โอ้ค่ะ
ก็รถน้ำเชี่ยน้ำอิหยัง
2459คือใดบุอาจารย์
เนาะ
แม่นอยู่อาจารย์
ครับ เอาตัวนี้กันแล้วกัน 459แม่นบ่ล่ะ
คันเฮาตัด มันก็เข้าของอาจารย์94อีกค่ะ
แม่นแม่นก็ตัดไปตัดมาเด้อ
ค่ะ แต่ว่าตัวแดงๆก็คือ9559เนาะอาจารย์
แม่นตัวนี้เห็นแดงจึ้งครึ่งเลยน้ำเชี่ย
ค่ะ
แม่นครับผม
ค่ะ เอาอาจารย์บัดนี้น้ำเชี่ยก็จะรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อค่ะอาจารย์
ครับครับครับ
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์หลายๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยเนาะ
ครับผม
ค่ะ คลิปนี้เป็นเลขฝัน รอเลขธูปเนาะเถาะ
ครับ
แม่นเนาะ
แม่นครับผม แม่นเด้อ
แต่ว่ามันติดเลขอาจารย์เนาะ เฮาก็บ่ได้ลงอะนะ
ครับ
06 แล้วก็มา 37 อีกเนาะ
ครับ
เพิ่นก็มีอยู่แล้วค่ะ มีอยู่นี่อยู่แล้วนี่
แม่น
ค่ะ เอา นี่ให้ FC เบิ่งนะคะ อันนี้เพิ่นชอบส่วนตัวเนาะ
ครับ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นเลขฝัน โอ้ ถืกหมดค่ะท่านผู้ชมนี่ นี่เป็นเลขฝันเพิ่น ตามในคลิปที่เพิ่นเว้าเด้อค่ะ โตแดงจึ่งคึ่ง FC อย่าลืมเด้อค่ะ เพิ่นฝันว่าตอนนั้นมีสุด ผู้ชายใส่ชุดเขียวๆ ค่ะ คันจำบ่ผิดนะคะ เลขอาจารย์ต้อย เลขออก 94 เพิ่นเป็น 64 เห็นไหมเฒ่า
ครับ แม่นอยู่
ค่ะ
ลืมกลับหัวเนาะ
ค่ะ บัดนี้งวดนี้เป็นผู้หญิงเด้อค่ะท่านผู้ชม บัดนี้ เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงก็จั่งใดน้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นเห็นตัวแดงจึ่งคึ่งอยู่ฝ่ามือก็คือ 9559 9559 นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อันนี้อาจารย์ต้อยแม่เฒ่า เพิ่นว่าหั่น อันนี้ข่อยตีกับเพิ่นในนามผู้หญิงอะเนาะ มือเพิ่นยกมาหาแหม
ครับ
แล้วก็เก้านี่ก็สิเป็น เพิ่นบอก 59 หั่นแหม ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เข้าป้ายทะเบียนรถเฮา บัดนี้ตัวนี้เข้ากับอาจารย์ต้อย เพิ่นว่าอั่น เพิ่นชนมอไซค์แหมเฒ่า
เอาบ่
อันนี้บ่ได้ฝันนี่เรื่องจริง
ครับ เพิ่นว่าในคลิปบ่
แม่น บัดนี้ป้ายทะเบียนรถมอไซค์ 59 อู้ย เพิ่นว่า บัดนี้ป้ายทะเบียนรถอาจารย์ต้อยเพิ่น 49 เห็นไหม
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม 459 ค่ะ แต่ว่าก็ติดเลขอาจารย์ดีนี่ นี่ เลขสี่คู่มหัศจรรย์นี่ เอ้ย บ่แม่น ชุดเต็มนี่ค่ะ
ครับ
ชุดเต็ม 45 แม่ญิงยกมือขึ้น 4 กับ 5
นี่บ่แน่เด้อครับผม
ค่ะ อยู่นี่ล่ะค่ะ เลขบ่หนีไกลเนาะ
ครับ
ค่ะ เป็นเลขความฝัน รอเพิ่นอีกเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ที่จริงเพิ่นฝันแล้วก็บ่ได้มาแปลตัวเลขดอก ก็เอาอยู่ในคลิปแล้วก็เฮาก็เอาแต่ชุดเต็มอันนี้กับสี่คู่มหัศจรรย์เนาะ
ครับผม
ปกตินะคะ บัดนี้เลขฝันเพิ่นเอามาแปลแล้ว เอฟซีถืกก็เลยได้มาลงให้เอฟซีเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ก็ได้เห็นกันแล้วค่ะ อาจารย์ต้อยเลขฝันแดงจึ่งคึ่งค่ะท่านผู้ชม 5995 บัดนี้เพิ่นก็รถเพิ่นชนมอไซค์เนาะค่ะ 49 ชน 59 ค่ะ เพิ่นก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะท่านผู้ชม ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพิ่นก็เลยว่าเทิงอันผู้หญิงกันเนาะค่ะ ที่มานามผู้หญิงก็สี่อยู่แล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยยกมือขึ้นห้าเนาะค่ะ นิ้วมือก็ห้าอยู่แล้วค่ะ กับเก้าเพิ่นบอก 59 นะคะ ก็เลยเอามาใส่กัน 459 อ้าว เข้ากับน้ำเชียร์อีกค่ะ เอาก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นจะไปจุดธูปอยู่หอระฆังอีกค่ะ แม่นเด้ค่ะ เลขจุดธูป ธูปล้ม ธูปก้านยาวๆ ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ กับธูปอัน เดี๋ยวถ้าอาจารย์ส่งมาอีกงวดนี้ น้ำเชียร์จะให้เอฟซีเบิ่งนำเด้อค่ะ เลขธูปเพิ่นจุดเข้าสองงวดแล้วเด้ค่ะ 06 กับ 37 ค่ะ เพิ่นส่งให้น้ำเชียร์ค่ะ มันชนกันกับเลขอาจารย์ น้ำเชียร์ก็เลยบ่ได้ลงให้เอฟซีเบิ่งค่ะ ถ้างวดนี้อาจารย์ไปจุดอีก น้ำเชียร์จะลงให้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม ของที่บ่ได้ก็คือบ่ได้เนาะค่ะ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ น้ำเชียร์ก็เฮ็ดเต็มที่ค่ะ ซอยอาจารย์ต้อยค่ะ จนบ่ได้หลับบ่ได้นอน เบลอห่าลางเทื่อค่ะท่านผู้ชม กะค่ะ แต่ว่ามีดตัดหวายกะยังๆ อยู่ค่ะ แต่ก็บ่หลายค่ะ ตอบไลน์ก็บ่ทัน ก็ขอโทษหลายๆ น้ำเชียร์กะ กับกล้องมาเชียร์กับหลานกะ พู้นล่ะค่ะท่านผู้ชม ได้นอนเทื่อละตี 1 ตี 2 ตั้งแต่ซอยอาจารย์ต้อยมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ โชคดีทุกท่านเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ